สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน บัดนี้แม่จีดกับไข่มุกสิเข้าป่าแล้วเด้อพี่น้อง ไปหาเห็ดกัน ฝนก็ตกอยู่ ฝนเซาแล้วก็พากันเตรียมตัวไป ออกมาก็เห็นโลดพี่น้อง เห็ดนี่ เห็ดอีหยังมุก
เออ เห็ดขม
แม่นบ่เห็ดขม
สีม่วงๆ
บ่แม่น เอานะแม่ จิ้มเอานะแม่ เห็ดอันนั้น เห็ดไข่ เห็ดอันน้ำหมากน้ำมองเนาะพี่น้อง นี่ฝนตก มันกำลังปลูกแข็งๆ เลย
เห็ดน้ำหมาก
ได้ยังอยู่ดอกหนึ่งได้อค่ะ เออ ตัดตีนมันหน่อยลูก เอาขี้ดินนะ เออ เออ ตัดไปนั่นแหละ แข็งๆ เลยพี่น้อง กำลังออก สิพากันไปซอกเบิ่งเห็ดมาแกงกิน ปะอันนะ ท้าวโชคชัยกับน้องนิด อยู่นำป้าเพิ่น อยู่นำป้าอ้น ป้าอ้นเพิ่นก็บ่ได้ไป เพิ่นบ่สบาย เพิ่นก็อยากให้เพิ่นเข้าป่า จิ้มเอาลูก จิ้มเอา มาดิ งามอีหลี ได้แบบสิหมดสิคักและแข็งกังๆ เลย สิไปเลาะ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ว่าสิได้บ่ พอกินพอแกงอยู่บ่ ติดตามไปนำไข่มุกกับแม่จีดเนี่ยเด้อ ว่านี่มุกเห็ดเผาะมุกเอ้ย นี่ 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 นี่พี่น้อง เด้ นี่ เออ เห็ดเผาะลูก นี่ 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 หน่วยบักใหญ่บักใหญ่นี่ เออ มันเสาะนี่เด้ เห็ดเผาะก็เอา เด้ เอา ดอกใหญ่อยู่เด้อ หาเบิ่ง หาเบิ่ง เผื่อมันได้อีก มันมีได้ ฝนตก ฝนตกอะไร ฝนเสาะหน้าดินเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว ไข่มุก หยิบมาลูก เห็ดอันนี้แซ่บแท้เด้อ ยำกุดๆ กำลังปุน กำลังจูมเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ออกแล้ว ฝนตกอยู่ก็ออก ดอกน้อย เออ เด้ เด้ พี่น้องเห็นบ่ บ่อยากเห็นมันขี้ดิน ใบไม้ถม ใบไม้อะนะ เออ หยิบมาลูก หาเสาะเห็ดเมือแกงสะก้อน กินแกงแซ่บๆ จักบาด เออ หยิบเอา เออ มันอันนั้น ใบไม้ถมมัน ขี้เหงื่อถมมัน นี่ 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 ทางหลังนี่ แม่นบ่มุก แม่น นี่ ทางหลังนี่มุก เออ ตัวนี้เปื่อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่เปื่อยเลย นี่ นี่ลูก นี่ นี่ เปื่อยเลย ใบไม้ถมมัน ดอกขาวๆ เห็ดข้าวแป้ง เขาฮ้องเห็ดข้าวแป้ง บ่เห็ดอีหยัง
เห็ดข้าวแป้ง
เห็นอีกละ เออ อันนี้น้ำหมาก อันนี้เด้ ดีบ่แก่เด้พี่น้องเอ้ย
ได้สองดอก ตัวหนึ่งแก่
ตัวหนึ่งแก่ได้สองดอกว่ะ ได้หนึ่งสองดอก เด้พี่น้องเห็น ออก ตั้งดินเลย เห็นบ่นี่ เออ นั่นล่ะ หยิบเอา ว้า ต้นน่ะเฒ่าแล้วมุกเอ้ย คือสิออกแต่มื้อวานมื้อซืนนี่บ่จ๊ะ เฒ่าแล้วมันสิแกงได้อยู่บ่ต้น <laughs> บ่เปื่อยเลยนี่
เปื่อยก็บ่เอา
บ่เอา มันเปื่อย ดอกก้านบักใหญ่พี่น้อง นี่ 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 เอาเสียมจกเอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เอาเก็บเอานี่ เด้ดอกนะ เอาขี้ดินเอา นี่เด้ ป้า พอดีแกงแซ่บ พอดีแซ่บแซ่บ พอดีหย่ำตุดตุดตุดเลยพี่น้อง นี่ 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 ยายอยู่พี้มีมุกมุก อยู่พี้ก็มีมุก มุกอยู่พี้ก็มีมุก อยู่พี้ก็สามดอกพี่นก ยายอยู่พี้มุก นี่พี่น้อง สามดอกงามๆเลยนี่ ป้า นี่งามๆเลย เห็ดอันนี้ บ่แม่นเห็ดขมเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดหวาน
เห็ดแซ่บเด้อ อันนี้เห็ดแซ่บๆเลยนะ เออ จิ้มเอาลูก ตัดตีนมันพอกจิ้มแล้วก็ คันไก่บ่สะนี่สิ มันสิมีเชื้อมันออกหลายอยู่ นั่นเด้ กะลาวออกแล้วตัด ฮะ พี่น้องเอ้ย เห็ด เดี๋ยวสิไปหาเห็ด เห็ดหยังก็เอา ชื่อว่าเห็ดแกงกินได้แล้วเอาเลยนะเฮา เฮาบ่เลือกเห็ดนะเฮา เห็ดเผาะก็เอา เห็ดละโงกก็เอา เห็ดน้ำหมากน้ำมองเอาหมด นี่มุก มันเฒ่าบ่ มันเปื่อยหมดอันนี้ ไก่สะบ่ นี่ ยังแต่ก้านมัน
มาเมื่อวาน
นี่ นี่ มุก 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 แม่นบ่นี่ แม่นยังนี่ น้อยๆขาวๆนี่
ขาวๆกำลังเฮ็ดให้เอา
เออ หยิบเอา จิ้มเอา น้อย กำลัง น้อยๆก็มีพี่น้องนะ น้อยๆกำลังเป็น โอ้ กำลังเป็น กำลังเป็น กำลังเกิด ไก่มุกเอา กำลังเกิดเด้อจ้า ฝนเซาเลยพี่น้อง มื้อเช้านี่ฝนตกแฮงแฮง ฝนเซาแล้ว ฝนเซาแล้ว ช่วงนี้ก็เขียวหา ย่านฝนตก นี่ดอกนี่งามๆเลยพี่น้อง เห็นอีกแล้วเด้อจ้า งามอีหลี งามบ่หรอ
แต่คือเห็ดละโงกเลยเนาะทางเรา
มันบานเด้ มันถืกน้ำฝนเด้ ฝนตกใส่ เห็ดเฮาหากะออกมาได้ประมาณนี้พี่น้อง ยังบ่ได้จบเด้อ ยังสิไปต่อ เห็นเห็ดเผาะ เอาเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย มันก็ออก ฝนตก มันเซาะขี้ดินนะ เซาะขี้ดินออกก็ออกตามคันคูนี่แหละนี่ เห็นอีกเลยพี่น้อง มึงแน่ กำลังเป็นดอกจูมๆก็มี งามบ่ โพโวเพเว เอานี่ก่อนวะ
ตัวอยู่พุ้นก็มี
มันออกได้ฝนตก
ตัวอยู่พุ้นก็ดอก
จะว่าว่าฝนตกแล้วมันบ่ออกได้ มันออกเนี่ย <laughs> ไปปืนแล้วเขาลุยพี่น้อง
โอ้ย นี่
ใบตองปก อะเด้ ใบตองปกมันมุก คอยเคลียร์มุก
โอ้ย แต่มันเหยียบเขาแล้วนี่
แล้วก็เหยียบซ้ำไปจักแล้ว นั่น ฮะ พี่น้อง งามแท้
มันคือเห็ดเผาะเลย แต่ว่ามันแม่น
มันบ่แม่นเห็ดเผาะ
มันเป็น
เห็ดอะไร
มันเป็นตีน
ฮะ พี่น้อง แซ่บ ใบตองปก เห็ดอร่อย นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
บานเพอเวอร์อยู่
บานเพอเวอร์ พี่ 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 นี่ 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 นี่
เหยียบมาได้ ได้หาดอกมา
โอ้ย นี่ เอา น้อยๆ นี่ งามแท้นี่ อุ้ย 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 คัก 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 จิ้มเอา จิ้มเอา โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย ดอกงาม
ตัดออกเลย เออ งามเลย นี่พี่น้อง
ดอกนั่นก็แม่นฮะ
เออ เอาตัวนี้นี่ สองดอกจิกันเลยพี่น้อง เด้ คัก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  โอ้ย พอดีกิน บ่อ่อนแล้วก็บ่แก่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ คักคักคัก เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ด
เห็ดขม
กำลังงามๆเลย
โอ้ย อยู่นั่นก็มี อ้อมหมดเลย
อ้อม อ้อมหมดเลยบ่ โอ้ย งามเด้ พี่น้อง ตัดตีนมัน เออ กำลังงามๆคักๆเลย
ตัวนี้จง
จงเมี้ยนตัวนั้นให้มันใหญ่ เอาตัวใหญ่นั่นบัดนี้ เออ
ตัวน้อยนั่น
จิ้มเอา เห็ดหมู่เห็ดเผาะพี่น้อง มื้อนี้นี่ นี่ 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 แม่นหมดพี่น้องเอ้ย นี่ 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 อยู่เทิงนี่ก็มีนี่ เห็ดเผาะนี่ พี้ พี้ ทางพี้ พี่น้อง ผู้ ผู้ เห็ดเผาะผาย หมู่เห็ดเผาะผาย ป้า อันนี้เฒ่าแล้วตัวนี้ เฒ่าแล้วตัวนี้ ตัวเฒ่าแล้วก็มี เพิ่นก็ออกในก้นไม้ให้พี่น้อง นี่ อุ้ย มา มาเอาพี่มุก มุก เอาเห็ดเผาะนี่ลูก หาคนละบ่อนกับไข่มุกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นอกพี่ก็มี ขี้ดินทราย ฝนตกน้ำเสาะ เห็นพอขาวๆเด้อ ผู้ใดน่ะบ่เห็นหาบ่เก่งปานใดละบ่ได้เด้อ เห็ดเผาะนี่ ตาลักได้ตาใบ้เสียเด้อพี่น้อง เออ เสื่องลี่คักแท้ๆได้ หยิบเอาลูก งัดเอาลูก โอ้ กำลังออก กำลังออกพี่น้องเอ้ย อ่อนๆ เลยเด้อ เอาเลย เอาเลย เห็ดเผาะฝ้าย เอา เออ แม่นหมด มันออก จิ้มเลิกๆ ดู จิ้มงัดขึ้น คาหญ้า ออกในป่าหญ้าแท้ๆ เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง
ต้นไม้สั่นใช่ไหม
งามมาเลย เห็ดผีเบื่อน่ะ มาเอานี่ มาเอาเห็ดนี่ก่อน กกหญ้าคิ้วนี่ สามดอกเรียงกันเลยซอย เออ ไก่สะยังวะ นี่หนึ่งไก่สะอันนี้ฮะ ไก่สะอ่อนมันก็ตายพี่น้องเอ้ย
สี่ดอกแล้วนะ
สี่ดอกบ่
เดี๋ยวจะดอกน้อยนี่เด้อ บ่นับ
พี่น้อง เออ ไก่บ่สะนี่ป้า ไก่บ้านคนออกแท้ๆ เนาะ เข้ามาในป่าแล้วก็เห็นเห็ดละโงกพี่น้อง กำลังเป็นไข่นี่
บางหนึ่งนี่บ่ได้ถ่ายเบิ่งได้สองดอก ดอกใหญ่
บ่ได้ถ่าย ยามัน ไม่ถ่าย จิ้มเอา จิ้มเอาแล้วปาดตีนมันออก จักมาหาซอกแค่นี้แหละ มันก็สิมีบริเวณนี่แหละ เห็ดนี่ ก็เหลือตาหมู่คือกันพี่น้องเอ้ย หลายคนหา
บ่ได้แนมลุ่ม
บ่ได้แนมลุ่ม หาแต่เทิงเนาะ ป่าเด้อ ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮา
สามดอก
ถ่ายอ้อมๆ ถ่ายป่า ให้พี่ให้น้องเบิ่ง เข้าโคกเข้าป่าหาเห็ดตามเคย ปะเด็กๆ เมียน พี่น้องเอ้ย เห็ดเฮาก็ได้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่เห็ดละโงกไข่อันนี้ได้ใหม่ๆ ตัวได้หลังตอนเอาตัวชุดนี้ก็บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ได้หน่อไม้พร้อม หน่อไม้นี่ก็หน่อไม้บงๆ เอามาต้มจิ้มแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดบ้านเฮา เอาตัว เอาได้ไหม เห็ดน้ำหมากน้ำมองด้าน น้ำมองอันนี้ เออ เอา เอามา ใส่กระต่า
เปิดไป เปิดไป ผัดมีหลายอยู่
เขาก็บ่เห็นหมดกู้ดอกดอก เหลือหูเหลือตาให้เฮาได้อยู่ได้กินอยู่เนาะพี่น้อง พี่น้อง เหือแม่จีมากับเขา <laughs> สบายดีเทื่อที่สองเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิพากันเลาะ เลาะหาเห็ด เลาะเมือพี่น้อง บัดนี้ก็สิ คือสิแบบสิพอกินแหละ พอแกงส่ำนี้ก็อิ่มละ เฉพาะครอบครัวของแม่จีดเนาะ แกงก็ได้หลายถ้วยอยู่พี่น้อง พากันหาเลาะเมือ เห็ดเฮาก็ได้หลายเติบแล้ว หน่อไม้ก็ได้หลาย หน่อไม้นี่สิบ่ได้แกง เพราะว่าแกงดุ มีแต่สิต้ม เมือละสิต้มจ้ำแจ่วเอา ถ้ามันแกงก็แกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ พากันเมือวันนี้ มานำกัน มานำกัน เอากล้องจับ กล้องถ่าย
เย็นเด้
เย็นลม ลมโชยเด้อพี่น้องนะ เฮาก็มาฮอดขั้นนี้
ตามเพลง
เลาะป่าเลาะดงไป นะพี่น้อง สิเมือแล้วบัดนี้ เหื่อก็พอเหื่อ เอาคลิปนี้มาฮอดนี่ลาไปก่อนพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้า ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ลาไปก่อนพี่น้อง บาย